อายมาแล้ว นี่ เนี่ยเลย เราเปลี่ยน อ่า มาแรกๆ ใส่ครับ อันดับแรกเก็บไม้กับอันอันนี้หลายๆ เฮ้ย ทั้งทั้งทั้ง เอาเคาะเคาะข้างหน้านี่เคาะ ข้างหน้านี่เคาะข้างหน้านี่เคาะ มึงอย่าเฝ้ามึงอย่าเฝ้ามันจะเซ็นเซอร์เร็วโพด ถือ บ่ถืออีกเอ้ย เอ้ยอะไรอะไรยา โอ้ไม่ไปไหนจะคน โอ้ย มันเหลียวไม่เห็นมันเหลียวไม่เห็น ถือปะเนี่ยบ่ถือ มีพลาสติกบ่เอาพลาสติกมา สวยงาม เฮ้ย เฮ้ยขาดใหม่กันนึงวะ
โดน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 
สวย
โดนโดน
ถือว่าแหละฮะ บ่ถือสิ สองเออ
มาอีกมาอีก โดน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 
รอก่อน
เฮ้ย
คำแล้ว
อยากใส่ไฟเหรอ
คำแล้วไฟมันเอาอย่างใดก่อน
ครับ
มันต้องมีโต๊ะสมุดก่อน หอกไอที่ห้างแล้ว เฮ้ย ไปเลยวะเนี่ย ไม่เดี๋ยวเห็น
ตาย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  โอ้ย เอาหอก
คาบหอกไว้ได้ใส่แท้แน่นอนบักหลามมันมักลอย
ไม่ใช่
ไปที่ลอย
เอาไปด้วยกันเฉย
เออเก็บบ่ได้ วัน บ่ได้ดิเราต้องคาบอันแนวกินน้ำกับแนวปิ้งปลาเรา ยิงเขาเลย มีตัดปืนแค่ ไม่มืด เนี่ย ตัดขึ้นเขาเลย โอ้ย สาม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  สาม สามสองสามสาม สองสาม ทำไมฮุกวะ ได้ โอ้เจ๋ง เหลือ เดี๋ยวเฮ้ย อาทิตย์เที่ยงนี่ ลงไปทาง ว่าปลาดำไปแล้ว
Come on man, come on man.
เอาไปเลยออกมา
Come on man, come on man.
เฮ้ย ฮะก็ถือ
Come on man.
ก็ถือ
ไป ที่มึงบอก
ตาย ฮะ
เอ้า เอาเมีย
ใช้เพื่อน เพื่อนปุ๋ยใส่มาเมียมาเมีย
เมียไหนนี่
คุณมีเพื่อน ดีวะขึ้นมาแพ้เขาเถียง ไอ้ก๊อกข้างหน้า เอ้าก็ติด เอ้า เพราะว่า โอ้ย เป็นหูเป็นตาสาม โหเนี่ยไอ้จุ๊บ ฮะ ฮะ เอ้ยมาถือจักเทียแหละเนี่ย บอกนะ ฮะกลับไปไงไป เอาไม่ข้ามเรือบังคับเรือไป เอาความนี้กัน เป็นแบบที่ก้อนแน่กัน มันจะเป็นแห้ง
ขอไอ้
นะ
เออเอา
เฮ้ยสวยมามาคนคนมาคนมาแล้วก็เฝ้ามามันไปหนีไกลแล้วหนีไปไกลแล้วเนี่ย เกี่ยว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  แล้วก็ไปเกี่ยวปลาโอ้โหเสียกเสียกเสียก เฮ้ยทั้ง แล้วก็ เอาเสียกแปดอันจะลื่นโอ้โห เฟืดมาเมียเฟืดมาทำไม
บอก
ไม่ถึง
ให้หลานด้วยแข่งไก่แข่งไก่แข่งไก่
ลุ่มเลยย่ำขึ้นอะไร เฮ็ดแนวหากินก่อน เลยเสาแล้วเสาแล้ว เอาใส่ดูไหมอย่าแทงกันนี้ จกจกมาเลยเอา โอ้ย นี่ไปไฟไปไฟปากกันเด้อ คิว เอาที่นี่บักรามบักราม
เอามาฝากหลายเลย
สวยงามเอ้ยไปตองยี่สิบ
มา ไม่ก็ไม่ได้ใส่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ตก
ไอ้นี่ก่อนเขียวๆพอแล้ว
ฮะ
ไม่เป็นไรเลยว่ะ
เออบ่ วันนี้เขียว เอ้ยห้องคาบกองในเฟิร์ส คาบกองเอาของไว้นะ ปิงอ๋อฮะ ตึกป่า ได้ไก่
สูตร
สุดได้เนี่ย ตึกได้ทับเฮ้ยโย่
สิบหกแปดแปด
ตึกป่าได้ไก่ ล่าสุด เฟิร์สเอาถังเนี่ย ถังเอาถัง โอ้ งงงงเป็นไก่ตาแตกเลยครับเมื่อกี้นี้ ตึกป่าได้ไก่โอ้โหเลื่อน เดี๋ยวนะปิ้งปลาก่อน ปลาเป็นตัวน่ารักเชียว กินกับน้ำ คือบ่ถัง
ฮะ
ถัง
นี่ไง
โคตรน้ำเลย
อะไรนะ
มันมีแล้วถัง
ไม่เข้า
อันเอากล้องไว้อันนั้นนะเอาไว้ใส่เก็บของ
เนี่ยไม่เจ็บหรอ
อีกแปดเอาไปได้สิบเอ็ด เสียบใส่วะเสียบสี่ ไป
ก็กดก็ไปอ่ะไม่ถ้ากดได้ไม่ได้
เสียบสี่แน่น สี่แน่นเอาไว้
เอาไว้ล้างอันนี้ไม่สิหมายกล้องป่ะ
มา มาไหมมาไหม
อ๋อ
ฮึบ มีเกี่ยวบ่ครับเกี่ยวไป
โอ้โหโห ไอ้ล่ะ ไอ้ของข้างหน้า
ฮะฮะ ไปไหน
ช้า
ปังหอดวะ เฮ้ย เออแม่น ครับเอ้ยผิดมาเดี๋ยวเอาปลาปิ้งก่อน ปิ้งมีสองตัวก็บอกเออ
เป็นอะไรบ้าง
เดือด
ไม่ไม่ทดสอบ
มาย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 า
ทดสอบ
แค่กันนี่เลย เดี๋ยวได้พัดปีกตอนนี้ ไม่ใช่ เอาไม่เอาเรื่องเดียว บ้ามัน
นั่นแหละ เป็นหอกแอมหอก
มันไม่ใช่น้ำขึ้นนะ ยอด โอ้ยอยากไปก่อน เฮ้ยบัง
ไอ้ทำ <laughs> บอกเลยไม่ได้ไปเลย
ไปแล้วลองลองลองไป นายคน ครับคือว่าคาบควรไปนำ
เอ้ยราคาสมบัติ
เราไม่
เอ้ยฉลาม
โดดลบฉลามเป็นบ่
มันไม่ได้แดกเลย
ไงบ่
ไม่ยาก ญาติมึงสัตว์
มาเมีย มาเมียกูบอกมาเมีย เฮ้ย
ควัน
โอ้
ไม่ได้
บักหลาม
นี่
โอ้ย
หอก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 มัน ผมอยากได้หิน หิน
ครับ เอา ก้อนหินดึกซะบ่ล่ะมันดึกได้ปะวะ
ดึกได้ดึกได้
ดึกได้วะไอ้เท่วะไอ้เจ๋ง
ได้ดึกได้เออ
เอาหินดึกสลาม
ไอ้ไอ้เรื่อยไอ้เรื่อยใจเถอะ
อยู่ใส่ละปื๊ดบ่ไกลมาแม่
เอา เอาข้างๆนี่เหรอ
มันบ่มีอัน
บ่เห็น ที่ไหน
อ๋อฮะ ลมมันพัดอายออกมา
คิดเลยอุ้ยติดบอกความนี้
นี่ของ โดด
ทำไม
โดดล่างเหรอ โอ้ยเป็นหยังตัวคิววะ เออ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 เฮ้ยครับได้
หลังเลย
หาที่ใหม่ ว้าว ว้าว เกาะเกาะเกาะอยู่ทางไหนวะ
ไม่เรียนบ่
เกาะทางพุ่น ว้า ว้า ปึ๊บ ฮะ ลูกพอง อืดแห้ง ครับ เอ้า บักหลามมาได้ไสเนี่ย เฮ้ยกูตายอยู่ เออตาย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 เก้าสิบเจ็ด น่า เอาไง เอ้ยเอาไงกู มา เฮ้ยมา มามา มา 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 มาเอาเฮ้ยตายอยู่ครับ เฮ้ยเอออ้าวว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 ้าว เฟิร์สมาใส่นะเฟิร์ส แทงมาใส่
โอเคโอเคอ่ะ
แย่นะ มาเฟิร์สมาแทงมาใส่ ตายตายไอ้ตายไอ้ตายตายไอ้ตายเอ้ยตายตาย ตายเอ้ย ขึ้นทางไหน เอ้ยขึ้นทางอู้บักหลาม ตายแล้ว บักหลามเห็ดแสบตัว เริ่มไปชุนละ ตั้งยังเท บักหลามมันมายองเอา หาหลามเอา เอาวะ เรียกเขาเขาไปป่ายัง
มึงหลัก
ฮะ ไอ้ว่ากี่ เฮ้ยว่างเลยเฮ้ย ตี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  เอา จับเฮ้ยเพื่อน
เสียเลย
มีทางมีทาง แค่มาจอเลย ที่พูด ไอ้จับตัวไกล ครับ ไปยัง นั่น นั่น แต่แล้วโปรคลิปอะ แต่ว่าขยันพยายามคือบอก เอาออกกัน เออฮะ เอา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 เหิมเกริม นี่ใส่มากันนะ หวดมันกันนะ เปิด ร้านดิ อ๋ออยู่นี่ มามาไอ เอ่อ มา เอ๊ะพ่อยังก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยตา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 ยว้าย เออเออติดแพ้ติดแพ้ หายใจบ่ออก อะไรยังมาวะ ขึ้นมาแล้ว
ของ
หายเบิดป่ะ
เอ้ย
เอ้ยบักลามกัดบักลามกัดเรือ เออ มามาดู มาดูมามา มามา
อะไรไม่เหมือน
มามา มึงขึ้นมาอีก มึงขึ้นมา ขึ้นมา มึงมามึงมามึงอย่าหนี กูตายแล้วเนี่ย เออตาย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  บักลามเสียเฮ้ย เฟิร์ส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 ด่วนด่วน ใส่ก่อน
อยู่ไหน
ไอ้ตายเออตาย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 
เฮียเสีย
เออ เออบักลามไหนเดี๋ยวเวียน
เบียดเบียดได้
เดี๋ยวเวียนเดี๋ยวเวียนบักลาม เดี๋ยวเวียน โอ้ยจะไป
ไปมัน
เอาคอนน้ำทุบเลย มันอยู่ใส่
มันมาแล้ว
ใส่ใส่ใส่มามา สองหนึ่งนะ มึงมาสอง
เดี๋ยวมันเข้ามาเดี๋ยวมันเข้ามา
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
เฮ้ยใส่ละ ยาวอยู่ทางคน เฮ้ยมันเจ็บมันเจ็บ เจ็บจัดเลยแพ้แพ้แพ้ เดี๋ยวขึ้น แตกแตก นี่ตายแล้ว
ไม่พูดอะไรตาย
เอาเอาขึ้นมาเอาเอาขึ้นถอยหลังมา เอาแค่ขึ้นมาข้างหลังพอกองอยู่ทางคุณไหล โอ้ไม่แตกว้ายหอกหอกหาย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  หอกหาย หอกหายอุ้ยเหี้ยหอกหายไอ้สัตว์ หอกหอกหอก หอกหอกหอกมาขึ้นมามา ลงให้ มากาจังหวะมันไปไป ขึ้นลุกขึ้นมาลงไปยังเลยแค่เออเออเออ มา หายหายไปใส่ เอาตายแล้ว
ตายแล้ว
เอาคือว่าได้หัวมันอ่ะ
เอาระเบิด
ใส่ใส่
ไอ้มาใส่เอ้ยเบิดใส่
เอามาเอาไอ้ใส่เอามาไอ้ใส่แล้วตัวถ้าแคบมา เดี๋ยวเลี้ยวเสีย คลิปแรก ตัดใส่แดนอันนั้นก็พอ ใส่แต่แนวตลกเนี่ยแคบ สวยงาม คลิปนี้ก็พอเท่านี้ ไปเจอกันคลิปหน้า ภารกิจ ลูกค้าบักลามเรียบร้อย
เนี่ยคือใช่คือคาสลาม
เนี่ย บักลามเรียบร้อยแล้ว นี่อย่างเนี้ยเอาจริง เอาออกพร้อมเที่ยง
ไม่ลืมตัดว่ะ
ครับ นู่นเกาะ อืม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 
เอาไปเลือกเป็นยังไง
จบแล้ว
ไปเลือก
ไป
นั่น
แม่นเต
อืม ไปอีกก็ได้
อยากก็แล้ว
เดี๋ยวไม่จำทำอีกรอบ
ว่ากันคลิปนี้คลิปหน้าว่ากันไหมบ๊ายบาย กดไลค์นะนี่อ่ะไม่ได้ละวิธีแบบอ่ายูทูบเบอร์
เอออันเทเน็ตเอฟ
เอาบอกไปยัง
เอาโมเมนเอ้ย